เช้านี้นะครับอาจจะดูสายนิดหนึ่งเพราะสายจริงๆ เพราะว่าออกประมาณ 5:30 นะครับตอนนี้ก็6 โมงกว่าแล้วโอเคไม่เป็นไรมันก็มารับกับบรรยากาศใหม่ๆอาจจะแสงเยอะๆเริ่มมีแดดรถก็เยอะขึ้นนะครับแต่ก็นี่แหละมันคือความสวยงามของความไม่เหมือนเดิมนะฮะวันนี้ก็ไม่ได้ตั้งชื่อเรื่องแบบนี้นะแต่ว่ามันมีเรื่องหนึ่งที่อยากจะพูดเพราะว่าแรงบันดาลใจก็มาจากเมื่อวานได้พูดคุย กับหลากหลายกับส่วนตัวภายในครอบครัวกับอะไรด้วยทำให้คำนี้มันผุดขึ้นมานะครับก็อยากจะเอามาแบ่งปัน ก็คือคำว่า ความเสียดายก็เลยขอตั้งชื่อว่าความเสียดายอาจทำลาย คิดริเริ่ม ประมาณนี้แล้วกันเนาะ ก็เหมือนเดิมนะครับ improvise ชื่อเรื่องแค่มีธีมหลักๆว่าอยากจะบอกเล่าเรื่องอะไรวันนี้หลักๆก็น่าจะอยากจะบอกเล่าเกี่ยวกับเรื่องความเสียดาย นะครับก็เลยมาแต่งชื่อเป็นความเสียดายอาจทำลาย คิดริเริ่มประมาณนี้นะมันอาจจะเกี่ยวข้องเดี๋ยวจะดึงให้มันมาเกี่ยวข้องกันให้ได้นะครับก็โอเคเริ่มเรื่องอย่างที่บอกว่าไอ้คำนี้เป็นคำที่ บางทีใช้กันติดปากนะฮะ มากๆเป็นคำหนึ่งเลยทีเดียวเสียดายจังถ้าอย่างนั้นถ้าอย่างนี้เสียดายนู่นนี่นั่น และสังเกตดีๆเนี่ยไอ้คำว่าเสียดายเนี่ยเราจะใช้พูดถึงอ้างอิงเนี่ยกับใน สิ่งที่มันผ่านมาแล้วหรืออดีตไม่ว่าจะเป็นอดีตอันใกล้เมื่อกี้นี้ที่เราจะพูดบอกโอ้เสียดายจังรู้งี้รู้งี้หรือเสียดายวันนั้นเราเลือกคณะนั้นเสียดายตอนนั้นไม่ได้เรียนที่นี่เสียดาย ไม่ได้เข้างานที่นั่นหรือเสียดายที่ออกจากงานที่นู่นนะครับไอ้คำว่าความเสียดายเนี่ยมันจะมีมากมายหลาย แบบเลยกับชีวิตของเราไม่ว่าจะเป็นการเรียนการทำงานการคบเพื่อนการมีแฟนหรืออื่นๆหรือการคิดริเริ่มอะไรใหม่ๆนะครับฉะนั้นแล้ว ถ้าเราเสียดายเมื่อไหร่ปุ๊บเราจะเริ่มมีความรู้สึกว่าเราดาวเราเกิดความ คิดย้อนแต่อดีตและในที่สุดมันก็กลับมาโทษตัวเองและสิ่งนั้นก็จะเป็นสิ่งที่ผมเคยพูดเสมอว่าสิ่งแรกที่เราควรจะให้กำลังใจนะครับก็คือให้กำลังใจตัวเองก่อนคือเพิ่มพลังให้กับตัวเองจนถึงจุดหนึ่งแล้วเราก็จะสามารถที่จะเอาพลังที่เราเพิ่มขึ้นมาเนี่ยไปขยายต่อผู้อื่นได้ นะครับฉะนั้นแล้วไอ้ความเสียดายถ้าเสียดาย คิดถึงเขาได้บ้างแต่เรานึกว่าเอ๊ะมันก็ดีเหมือนกันนะที่ทำให้เป็นอย่างนั้นมันก็ดีเหมือนกันนะที่ทำให้เป็นอย่างนี้อีกมุมนึงมันก็เหมือนกับว่าเราคิดลบกับคิดบวกอะฮะความเสียดายบางทีถ้าเราเสียใจมันคือการคิดลบ ในระหว่างเดียวกันถ้าเราเอาคำเสียดายนั้นนะมาแต่งใหม่มาคิดบวกหน่อยว่าไอ้มีวันนั้นทำให้มีวันนี้นะครับมันก็อาจจะเปลี่ยนมุมมองไป อีกรูปแบบหนึ่งก็ได้ นะครับฉะนั้นแล้วเราลองมาลงเข้าลึกไปในคำเสียดายแต่ก่อนจะพูดไปถึง เรื่องความลึกซึ้งในความเสียดายอยากจะเล่า เรื่องหนึ่งที่เกี่ยวข้องกันมันผุดขึ้นมาพอดีนะครับก็เคยมีหนังอยู่เรื่องนึง น่าจะเป็นหนังฝรั่งที่ผมดูนานมากๆแล้วนะเป็น10ปีแต่ก็ยังเหมือนกับว่าอยู่ในใต้จิตใต้สำนึกของผมอยู่มันเหมือนกับมี นัก เบสบอลหรืออะไรสักที่หนึ่งของฝรั่งหรือของต่างประเทศนะฮะเขาจะพูดบ่นตลอดเวลาว่าถ้าวันนั้นเขาตีลูกนั้นได้โฮมรันหรืออะไรสักอย่างชีวิตเขาจะเปลี่ยนเพราะว่าเขาไปเปรียบเทียบกับอีกคนหนึ่ง ที่ วันเวลาหรือสถานการณ์คล้ายๆกันที่เขาสามารถจะทำได้เหมือนที่เขาทำไม่ได้แล้ววันนี้เขาโด่งดังมาเขาจะย้ำคิดย้ำทำผ่านมาเป็น10 ปี ตั้งแต่ตอนที่ในระดับ มหาวิทยาลัยเป็นกีฬามหาวิทยาลัยนะจนโตขึ้นมาจนแก่มีครอบครัวจน ผ่านมาหลายสิบปีเลยเขาก็ยังเวลาจะไปพูดที่ไหนเขาก็จะพร่ำพูดถึงเรื่องนั้น ย้ำเตือนชีวิตตลอดเวลาจนเหมือนกับว่า มีเทพเจ้าหรืออะไรสักอย่างเนี่ยมาบอกเขาบอกว่าโอ้ถ้าเสียใจมากขนาดเนี้ยลองให้ไปทำได้ไหมเขาก็เหมือนกับเนรมิตนะครับให้ไปทำได้ขึ้นมา เสร็จแล้วยังไงต่อพอเขาทำได้เขาก็ฮือฮาฟู่ฟ้าประสบความสำเร็จอยู่พักหนึ่งแล้วชีวิตเขาก็ผกผันไปในรูปแบบอื่นแต่รูปแบบนั้นมันก็คือชีวิตที่ การดำเนินชีวิตเหมือนกับ ปูทางมาเพื่อเป็นณปัจจุบันเขาก็กลับมาล้มเหลวเขาก็กลับมาเสียใจเขาก็กลับมาใช้ชีวิตคล้ายๆเดิมอันเนี้ยมันเหมือนกับ หนังเรื่องนี้มันเหมือนกับจะบอกอะไรเราว่าบางทีชีวิตเราอะถ้าเราไม่ได้เริ่มคิดปรับเปลี่ยนไม่ได้เริ่มคิดแก้ไขต่อให้ไอ้วันที่เราเสียดายอะมันเป็นยังไงก็แล้วแต่ เราไม่ได้ทำอะไรตอนนี้เราคิดว่าโอ้โฮเสียดายจังเลยถ้าวันนั้นเราทำอย่างนั้นอย่างงี้นะมันก็จะเป็นอย่างนั้นแต่ต่อให้เราทำอย่างนั้นจริงสถานการณ์มันก็จะเปลี่ยนแปลงไปแล้วเมื่อสถานการณ์เปลี่ยนแปลงไปมันจะไปพบกับอุปสรรคสิ่งใหม่แล้วเราก็ไม่คิดที่จะแก้ไขอุปสรรคสิ่งนั้นแต่มัวแต่ไปคิดถึงเรื่องเก่าๆมันก็จะวนเวียนอยู่กับเหมือนเดิมอันนี้มันอาจจะซับซ้อนเกินไปหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะที่ทำความเข้าใจก็แค่อยากจะบอกว่าวันหนึ่งที่เราเผชิญอะไรต่างๆเกิดขึ้นนะเอาถึงเรื่องปัญหาก่อนมันจะมีปัญหาขึ้นมาให้เราแก้ตลอด เราแค่เอาเวลาในการ แก้ปัญหาดีกว่าหรือมองในมุมที่ดีดีกว่าที่จะไปคิดว่าเสียดายจังถ้าเราเป็นอย่างนั้นเราคงไม่ต้องมาแก้ปัญหาอย่างนี้มันจะไม่ใช่อย่างนั้นแน่นอนนะครับประมาณนี้ที่อยากจะบอกว่าสุดท้ายเนี่ยสิ่งอะไรที่มันเกิดขึ้นมาแล้วก็ขอพูดคำเดิมซ้ำๆอีกทีมันดีเสมอมันดีสำหรับประสบการณ์เรามันดีสำหรับทำให้เราเข้าใจอะไรหลายเรื่องที่เราอาจไม่เข้าใจก็แค่ทำวันนี้ให้ดีที่สุดแล้วก็มองวันนี้ว่านี่แหละมันเหมาะสมกับเราแล้วแค่เราแก้ไขให้มันดีขึ้นหรือให้มันแย่น้อยลงก็น่าจะเพียงพอประมาณนี้นะครับให้กำลังใจแล้วก็แก้ไข โดยไม่เสียดายวันๆไปด้วยกันครับ